สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านกับผมนานอู๊ดเมืองลำปาง จะมากล่าวถึงพุทธภาษิตคำว่า พระพุทธเจ้านำความสุขมาให้ ดังคำบาลีที่ว่า สุโขพุทธานะมุปปาโท การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเหตุนำความสุขมาให้ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต ภิกษุประมาณ500รูป สนทนากันว่าอะไรเป็นสุขที่สุดในโลกนี้ ต่างมีความเห็นที่แตกต่างกัน เช่นบางพวกเห็นว่าราชสมบัติเป็นสุข และบางพวกเห็นว่ากามให้ความสุข พระศาสดาเสด็จมาทรงสอบถาม ครั้นทรงทราบแล้วจึงตรัสบอกว่าสุขเหล่านั้นเป็นสุขที่เป็นไปในวัฏฏะสงสารทั้งสิ้น แล้วตรัสเหตุแห่งนำความสุขสี่อย่าง มีภาษิตว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเหตุนำความสุขมาให้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงอุบัติขึ้นแล้ว ทรงยังให้มหาชนให้ข้ามพ้นความกันดารต่างๆ เช่นความกันดารคือราคะเป็นต้น จึงเป็นเหตุนำความสุขมาให้ พระพุทธเจ้าทรงเป็นเหตุแห่งสุข เช่นการได้เห็นพระวรกาย การได้ฟังพระสุรเสียง การได้ฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรม ทานที่ถวายแก่พระพุทธเจ้าแล้วได้บุญมาก และเมื่อปฏิบัติตามธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็จะประสบความสุขตามสมควรแก่ธรรมนั้น กระผมขอจบการบรรยายพุทธภาษิตคำว่าพระพุทธเจ้านำความสุขมาให้ลงเพียงเท่านี้ ขอให้ญาติธรรมทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ